มื้อเที่ยงวันพุธของมนุษย์ work from home มื้อเที่ยงวันนี้ขอเป็นเมนูแซ่บๆละกัน แก้ปวดหัว แล้วดูนี่มะเขือเทศมันขึ้นเองนะเนี่ย เคยปลูกมะเขือเทศนะได้กินแค่สองลูกเอง อันเนี้ยมันขึ้นเองดกมาก หืม เก็บมะเขือเทศสดๆจากต้นโคตรฟินนะ ตอนดึงออกมาเสียงดังเปาะเปาะเลยอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าเรามีมะเขือเทศเยอะไง เราก็เลยอยากจะเก็บใส่เพิ่มเยอะๆ เพราะว่าถ้าใส่มะเขือเทศเยอะ มันจะมีน้ำเยอะแล้วมันก็จะอร่อย ดูจากวัตถุดิบก็น่าจะเดาออกแล้วเนาะ ไปเตรียมตำส้มตำกันดีกว่า เรียบร้อย ตำเองอร่อยเอง แซ่บเอง ผงนัวอย่าให้ขาด รู้สึกว่าร่างกายต้องการโซเดียม เพิ่มพลังยามบ่ายจะได้ไม่ง่วง ตื่นแน่นอน ตำส้มตำเสร็จแล้วกินกับอะไรดีนะ จะกินส้มตำอย่างเดียวได้ไงล่ะ มันต้องมีของแก้มด้วย ปลานิลสดๆจากบ่อ ข้างบ้านวิทย์ปลาพอดิบพอดีเลย ปลาฟรีตัวใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ทอดกรอบๆฟินเวอร์ เข้ากับส้มตำดีดี
ก็มันสุกแค่ฝั่งเดียวจะกินได้ไงล่ะ ส้มตำเสร็จแล้วปลายังไม่สุก
ไปกินก่อนแล้วนะ Enjoy eating.